สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาวัตถุมงคลที่มีพุทธคุณโดดเด่นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ ผมขอนำเสนอเหรียญพ่อแก่รุ่นนี้นะครับ รุ่นรับเงินรับทอง ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผม ท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพัทธธรรมโม เจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นทางด้านเมตตามหานิยมและก็โชคลาภนะครับ เหมาะกับทุกสาขาอาชีพจริงๆเหมาะจริงๆนะครับ ผมเนี่ยบูชาพ่อแก่มา ยี่สิบ กว่าปี ผมรู้ซึ้งถึงพุทธคุณท่านด้านนี้จริงๆนะครับ หากท่านสนใจก็เอาเบอร์ผมเพิ่มเป็นเพื่อนในไลน์แล้วก็ทักมาหาผมนะครับ ทักมาหาผม สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ไม่ได้เก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆนะฮะ เหลือน้อยมากๆ ไม่ได้เก็บเงินปลายทาง ท่านต้องโอนเงินเข้าบัญชีก่อน ส่งสลิปการโอนแล้วก็ส่งที่อยู่พร้อมเบอร์โทรในการจัดส่งเหรียญมาให้ผมนะครับ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย เหรียญเนี่ยถึงมือท่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขนะครับ ทั้งฮานอย ลาวพัฒนา และก็หวยไทยเนี่ยให้ สี่สิบห้า วันเต็มๆเลยนะครับ หากท่านสนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์นี้นะครับ ตามเบอร์นี้ตอนนี้เหรียญเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชม ไปร่วมวิเคราะห์แนวทางเลขนำโชคจากเลขธูปของพ่อแก่ด้วยกันกับผม ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจักหน่อยเด้อพี่น้องครับ เลขธูปพ่อแก่ผมไม่ได้จุดมาหลายงวดแล้วนะครับ เพราะว่าติดภารกิจไปต่างจังหวัดนะครับ ไปที่จังหวัดนครพนมมา แล้วก็ได้เหรียญ ได้เหรียญมงคลมาด้วยนะครับ ได้เหรียญของพญาศรีสัตตนคราชนะครับ ของจังหวัดนครพนมผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านให้มา ผมก็เอามาบูชาที่บ้านนะครับ บูชา กับเหรียญพ่อแก่ จึงถือโอกาสขอพรเลยนะครับ ขอให้แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด นี้ เลขที่ปรากฏบนธูปเนี่ยขอให้ไปปรากฏตัวที่สามตัวบนหรือ สองตัวล่างหวยลาวพัฒนาให้ได้เลยนะครับไหนๆก็ได้เหรียญมาแล้วก็ขอพรเลย ทั้งพ่อแก่ทั้งพญาศรีสัตนคราชนะครับซึ่งผมเคารพนับถือ ขอแนวทางตัวเลขที่ออกมาเนี่ย ทำให้ท่านที่เข้ามาดูมาชม ในช่องมือซ้ายให้โชคมีทรัพย์รับโชคกันเลยนะครับ ท่านเข้ามาดูมาชมเห็นตัวไหนให้เป็นตัวนั้นดั่งใจท่านคิดนะครับ ตัวแรกปรากฏออกมาเนี่ยน่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับกลมๆอย่างเงี้ยไม่ใช่แปดแล้วล่ะ กลมเกลี้ยงซะขนาดเนี้ย น่าจะเป็นเลขศูนย์ค่อนข้างแน่นอนนะครับ ท่านเอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ได้นะครับ ตัวแรกเลขศูนย์ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคลเหรียญพ่อแก่รุ่นรับเงินรับทองนะครับตอนนี้เหลือแค่หกเหรียญนะครับหกเหรียญเท่านั้นเองสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับพี่น้อง ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะครับโดยพระแม่ครูอาจารย์ของกระผมท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพระธโมเจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับ ท่านบูชาหนึ่งเหรียญผมก็จะสมนาคุณด้วยแนวทางตัวเลขน้อยชุดเน้นๆไปเลยนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะครับ สมนาคุณให้เป็นแนวทางให้ท่านไปดูกันเลยนะครับดูฮานอยวันที่ยี่สิบเอ็ดก่อนนะครับยี่สิบเอ็ดเนี่ย รูดเจ็ดกับสี่รูดเจ็ดกับสี่เจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้าการสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เก้าผลสรุป หน่อยพิเศษออกสี่ศูนย์เจ็ดล่างเก้าสี่เข้าตัวเจาะศูนย์เจ็ดบนแล้วก็เข้าตัวกันสี่เก้าล่างรอบพิเศษนะ ปกติหกศูนย์สาม เจ็ดศูนย์เข้าตัวเจาะเจ็ดศูนย์ล่างตรงๆแล้วก็ วี พี เจ็ดแปดสามล่างสี่เจ็ดเข้าตัวเด่นเจ็ดสี่ล่างเต็มเต็ม ยี่สิบเอ็ดเนี่ยมาครบทุกรอบเลยพิเศษมาบนล่างปกติมาล่างแล้วก็ วี ไอ พี มาล่างนะครับ ส่วนยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับรูดห้ากับหนึ่ง พิเศษออกห้าสองห้าล่างเจ็ดห้าเข้าตัวเจาะห้าเจ็ดล่างรอบพิเศษนะครับปกติสามศูนย์หนึ่ง ล่างหนึ่งสี่เข้าตัวกันหนึ่งศูนย์บนแล้วก็หนึ่งสี่ล่างตรงๆเลยนะครับ นี่คือแนวทางตัวเลขที่ ท่านบูชาเหรียญพ่อแก่เป็นหนึ่งเหรียญผมก็จะสมนาคุณให้จัดแนวทางตัวเลขทั้งฮานอยลาวพัฒนาและก็หวยไทยให้ท่านไปลุ้นไปดูแบบเนี้ยสี่สิบห้าวันเต็มๆเด้อพี่น้องเหลือแค่หกเหรียญนะครับ ช่วยกันสักนิดนะครับให้กำลังใจผมสักหน่อย แนวทางเน้นๆอย่างนี้ถึงมือท่านแน่นอนนะครับ หกเหรียญสุดท้ายครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ ผมมั่นใจว่าพุทธคุณเต็มเปี่ยมแน่เหรียญพ่อแก่รุ่นนี้สร้างครั้งเดียวไม่มีครั้งที่สองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมดแล้วหมดเลย แล้วก็มีแนวทางตัวเลขให้ท่านไปลุ้นไปดูกันด้วย เป็นแนวทางเผื่อให้ท่านมีทรัพย์รับโชคได้ในทุกๆวันนะครับ สนใจก็ทักมาด่วนตามเบอร์ไลน์ที่ผมให้นะครับ เบอร์ไลน์ที่ผมลงให้ท่านได้ดูได้ชมกันไลน์ส่วนตัวหรือพี่น้องทักมาได้เลยนะครับ เลขตัวที่สองเป็นเลขสองครับชัดเจนยืนหราเป็นสง่าแบบนี้ เลขสอง ผมว่าเลขธูปวันนี้มาแน่ ตัวที่สองเป็นเลขสองครับ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวที่สองเป็นเลขสอง ตัวสุดท้ายกำลังไหม้ลงมานะครับ ยังไงก็แล้วแต่ผมปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคนะครับท่านดูเห็นเป็นเลขไหนโดนใจก็เอาไปใช้งานไม่ใช่ก็มองข้ามนะครับ เพราะว่าผมจุดด้วยความเชื่อความศรัทธาของผมซึ่งตัวเลขอาจจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะครับ ผมศรัทธาพ่อแก่ผมก็จุดขอพรจากพ่อแก่แต่ผมปรารถนาให้มาจริงๆให้เลขบนธูปพ่อแก่ไปปรากฏตัวที่สามตัวบนหรือสองตัวล่างหวยลาวพัฒนาจังๆสักงวดเถอะนะ อยากให้ถูกสามตัวตรงๆจริงๆนะครับความรู้สึกผมเนี่ย ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผม ให้ช่องมือซ้ายโชคก็ขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคเฮงเฮงปังปังรวยรวยในทุกหวยในทุกโชคที่ท่านรอนะครับ ให้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าข้างท่านเสมออย่างง่ายๆโดยไม่มีเหตุผลนะครับ ตัวสุดท้ายไม่ลงมา นี่แหละแปดของแท้ลักษณะเป็นเลขแปดนั่นนี่นะ เป็นเลขแปดนะครับ ท่านเอาไปใช้เป็นเลขเด่นก็ได้ เลขเด่นของผมเลขธูปเนี่ยไปจับกับเลขเด่นของท่านก็ได้นะครับมันก็จะเหลือน้อยชุด น้อยชุดน่าลุ้นดี ขอให้มานะครับขอให้แนวทางตัวเลขที่ขอจากพ่อแก่ขอให้มา ขอให้ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูช่องมือซ้ายโชคมีโชคมีทรัพย์ ในทุกๆวันนะครับ สามตัวศูนย์สองแปด ขอให้มาเด้อพี่น้อง เฮงเฮงปังปังรวยรวย มีโชคไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องมือซ้ายให้โชคด้วยนะครับสวัสดีครับ